สะพานไม้ไผ่แก่งอะลองทุกคนคือว่าเวลาปีนี่เป็นปีสุดท้ายแล้วในการที่ส้างสะพานไม้ไผ่ต่อไปอาจจะบม่มีสะพานไม้ไผ่อีกแล้วทุกคน สวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีแข่งอลองกันแล้วกันเด้อมื้อน <si ี้ข่อยพาทุกคนมาแข่งอลองหรือว่าสะพานไม้ไผ่ทุกคนหรือว่าสะพานไม้ไผ่เนี่ยเป็นปีนี้เป็นปีสุดท้ายในการเสี่ยบเฮ็ดสะพานไม้ไผ่เนาะเพิ่นว่าจะบ่มีอีกต่อไปแล้วทุกคนเพราะว่าเพิ่นมีขัวมีหยังล่ะทุกคนเพราะว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายได้ยินเพิ่นเว้านะทางบ้านเพิ่นว่าว่าเป็นปีสุดท้ายมื้อนี้ให้พาทุกคนไปเบิ่งสะพานไม้ไผ่ว่าจะเป็นจังได๋ เป็นภาพความทรงจำอีกต่อไปทุกคนที่ว่าเก็บไว้ให้เบิ่งต่อไปอาจจะบมีสะพานไม้ไผ่นี่อีกแล้วเพราะว่าเพิ่นมีสะพานใหม่หรือว่ามีคัวใหม่วัวลัวไม่ไผ่หรือว่าสะพานไม้ไผ่ที่ว่าบ่มีแล้วทุกคนไปเบิ่งกันสะพานไม้ไผ่แก่งอลลองทุกคน คือว่าเวลาปีนี่เป็นปีสุดท้ายแลในการที่สร้างสะพนานไม้ไผ่ต่อไปอาจจะบม่มีสะพนานไม้ไผ่อีกแล้วทุกคนน่าเสียดายนะแต่ว่าบอกเป็นยังทุกคนใหาจิเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็เอาวิดีโอนี่ไวหวถ่ายสลับทุกคนหรือว่าไหว้่ห้เผื่อความทรงจำเพราะว่าเป็นสะพนานไม้ไผ่ที่ว่าเป็นปีสุดท้าย ของการสีสางต่อไปอาจจะบ,บ่มีอีกแล้วทุกคนเป็นเหตุอย่าง้อาะปัญหาปลาบ่อนโอ้ตึกเบ็ดตึกเบ็ดโ,โอ้พอไปั่างนะทุกคนเฮนนะตึกเบ็ดเลยทุกคน มันจะบ่มันจะบ่มันจะบ่ได้คงใช้ชิบิตมันเลยได้ฮนะเอาว่านตึกเบสทุกคนอยู่หันอ่ะอันนี้เป็นแรงนำ้ำแรงที่มีชีวิตเนาะก็คืออ่าทุกคนในในมาหาอยู่หากินอยู่นี่สิซัก เน่มาใส่น้ำนี่แหละทุกคนเถือเป็นการเลี้ยงซีบหาอยู่หากินหาปูหาปลาเลี้ยงซีบิดท่านั่นก็มีคนบอกว่างใดทุกคนผมทางบริเวณน,นั่นนะทุกคนอ๋อผมมีคนทุกคนเลยนีกว่ามีคนหาอยู่หากินแถวนั้นอันนี้เป็นแกงเป็นอะไรอ่า,อาเป็นแกงนะเรับเออเป็นแกง เป็นโหนหินน่ะทุกคนเอว่าเป็นโหนหินเลี้ยงลล่กันอยู่เป็นแก้งเป็นดอนเป็นดอนน่ะเป็นแก้งไปเลยไปแก้งนี่ยถ้าว่าทาเป็น่าเข้าลุยน้ำไปได้นี่ครับเออขามไปขามไปก็ได้ทุกคนไปหนังเล่นหนังยังอยู่หันก็ได้น้ำขึ้นชิบรล,ลึกไปได้ดอกว่าเขาไปตามโหนหินนี่นะ อันนี้บรรยากาศสะพานไม้ไผ่แก่งอะลองทุกคนกต่ชประมาณนี่แหละทุกคนพวันป,ปีนี่เป็นปีสุดท้ายในการที่ว่าจะสร้างสะพานนี่นะเมื่อนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งสะพานไม้ไผ่ปีสุดท้ายนะเป็นภาพแห่งความทรงจําดีๆมาสิสะเมื่อก่อน่นก็เคยเห็นมาหลายพระหลายปีแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้่นมีสะพานทุกคนเหลมีสะพานแล้วทำม,มีขัวแล้วเห็นบ่ ทุกคนขัวหรือว่าสะพานปุ้บแหละทุกคนที่เขาเห็นกันอยู่หัวละเอี่ยคนสิลแล่เอาได้ทุกคนนะคนสิเล่แล้วสะพานนี่นะเยอะหน่อยเพ่อกาซัมเร็จนี่เป็นสัมเ็จแล้วก็เับคนสิเปิดไส้บาทนี่แล้วก็ถือว่าขัวนี่หรือว่าสะพานไม้ไผ่นี่ขัวไม้ไผ่นี่ก็ถือว่าชิด จบบ้านเหนบ่มีอีกต่อไปนะอันนี้เขาที่เอาวิดีโอนี่าเป็นแห่งความทรงจำทุกคนนะ่ยทุกคนผู้สะพานไม้ไผ่เพื่้เห็นมือเดียวแล้วทุกคนเนี่ยนะมดหมูม่บ้านพักกันเห็ดนนะมือเดียวสะพานนี่นะถือว่ามีความแข็งแรงทนทานนะทุกคนเลยรถอันนั้นนะ รถเก่มันเก่ยังขนาดขาสามาไต่ได้เที่ยวได้แสดงว่าโบสธรรมดาได้เาาดนี่ยนะสะพานมาไนามน้ไผ่ทุกคนเลยน้ำนีไรแห้งขักอี่ทุกคนแต่น้ำใสใสเย็นเจี๊ยบเลยน้ำนี่นะ ถ้ามคนได้ยังมาเล่นมาเที่ยวกับมาเล่นในเด็กพบว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายเนะตัวเผมจีมีสะพานไม้ไผ่ต่อไปก็จะได้เบิ่งทางช่องยูทูบนี่แหละที่บะมาถ่ายไว้เนาะก็คือช่องมิสเตอร์พอนด์ด้านหน้าเนี่ยก็ได้มาถ่ายไว้นะครับในพ่อแม่พี่น้องให้เอฟซีเขาได้เบิ่งว่าจะเป็นทางพี่น้องทางไทยทางลาวแล้วก็ทางต่างประเทศหรือว่าแขกคนนี่แหละแถวแถวหมู่บ้านเขานี่แหละแถวอาเขตบ้านอาลองนี่ เ่นก็นสิได้เห็นอดีตของตัวเองว่าเออเคยได้ไดเหตุสะพานไม้ไผ่ในเมื่อปีนั้นปีนี่อันนี้เป็นวิดีโอล่าสุดจากปี2016เริ่มต้น2016คือปี2 0 2 7นี่จะบ,บ่มีสะพานไม้ไผ่นี่ยเลยอว่าจบไปแล้สะพานไม้ไผ่เว่าบ่มีแต่ว่า2 0 2 6ไปเด่นหนายังมีอยู่ปี2 0ี่ เก้าคัพปี้สองพันเจ็ดเท่าบ่มีเลยนะทุกคนถือว่าบ่มีสะพาไไนไม่ไผ่บ่มีครัวไม่ไผ่เนี่ยเลยอันนี้เป็นภาพแห่งความทรงจําดีๆทุกคนตั้งปลาลายอย่างนี้ทุกคน,นเลยยอมภาพปลาๆๆๆๆนีา่แทนเลยเนี่ยปลาขึ้นมาหลายแหงทุกคนโอ้โหฝนหวานแหงทุกคนน้าตึกแหงเนี่ยตึกแหงหายอยู่หากิน,น,นเลยนะอา้าวจัดไปจัดไป เอามองไดเอามองไดบาดน,นี่เอาทำเลด,ดีเอาทำเลด,ดีดเอาทำเลด,ดีดีเ็ทเอาหนึ่งสองสามโอ้บานจะไปเด้บาดน,นี่เนาะนี่คือรถมานนี่ค่ะสิมาแบบนี้ไนดะ้ทนะุกคน,ะนมาไต่สะพานไม้ไผ่มาเลย ชิจดเสียดแน่น้อยหนึ่งอ่ะไปไปเบิ่งเพิ่นหาปลาเด้อทุกคนเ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 นมันจบ่เด้ิคงใช้บ่ถึงหม่องปลาอยู่ก็ถึงหม่องปลาอยู่ก็คือสิได้อยู่มาทุกคนอยากไปเบิ่งบรรยากาศกันว่าคลิปนี้เขาก็จะถ่ายอยู่ประมาณชิบป้ายนาทีให้ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูเพื่อนมาทุกคนดีว่าเข่าเบิงเนาะเป็นภาพแห่งความทรงจำระหว่างสะพานไม้ไผ่เนี่ทุกคนเลยเบิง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 ่นวานเฮเนี่นะเพื่นไปด้หาอยู่หากินเอาเอาเริ่มเริ่มเินหาทำเลดีดีทุกคนมหาเบิงบนมันแก่งมันเป็นขนะดนะเป็นวังเป็นยังขนาดเป็นขนาอเบิงเบิง หายอยู่หากินแบบธรรมชาติบ้านเฮาทุกคนนี่ปกติแล้วบนป่าอยู่เขตนี่นะลานยนะทุกคนแต่ว่าเบิง้งเพิ่นสีมานอยู่บ่นนอขนั้นเนาะมานอยู่บ่เด้หอบนี่กับัดมือมานกับมานได้เนาะโอ้บ่มานแล้วทุกคนเลยตรงไซบ่ร์ดถือบนป่าอยู่เ,เด้แต่วันนี้หน้านีน้องหับเลยบ่นหน้า งามรีน้ำเลยนะถ้ว่าเพิ่นสัญจรกับแบบนี้ละทุนแต่ว่าเจ้าถิ่นมากระแล่นรถไปไว้ก็ได้นอครับบมเป็นเจ้าถิ่นเนอะบอก้าแล้วทุกคนี่แล่นรถไปไว้ไปแต่ว่าเป็นโน้น่ะก็แ,แลวทุกคนบ่อนไปนะเห้บอกบอก่อจขึ้นนะถ้าว่าขี่รถยากขนาดเลยเพราะว่าตึกเบ็ดเนีดด่ยสิได้ดีกว่า หวานแหววจะว่าตึกเบ็ดนี่ป้าอาจจะกินเหยื่อไลกว่าเพราะว่านแหวมันทาถือบ่อนป้ายุจังดจนะอันนี้เป็นสะพานใหม่ภายทุกคนนด้้าวิสภาพินุทุกคนอย่างเลาะเห็นไหมครแตป้าที่ยวอมมาเ่าเห็นลายๆอยู่ด้เต่คือว่าแล้วเพิ่นกับกลางมองกลางยังอ้อมหลัดหาอยู่หากิน ปม,มานบ่หรือว่าจังใดเนาะบรรยากาศในทุกสุดยอดอะไรเลยทุกคนอันนี้ข้ามาช่วงเสาเศร้าโหดเีอันอ่ะช่วงเสาเศร้านี่แหละประมาณเจ็ดแปดมงเศร้ากสิบ,บรรยากาศกสิประมาณนี่ทุกคนในข้าวจะพาทุกคนอย่างละเบิ่งสะพานไม่ไผ่แล้วครัสิกลับเมื่อทุกคน บรรยากาศที่ว่าสุดๆเลย,นลย,ลยเนี่ยหักลายหักลายงามเนยดีใจนะทุกคนได้ขั้งหนึ่งที่ได้มาเที่ยวมามาถ่ายทํามาถ่ายวีดีโอเก็บความทรงจําไว้ให้ทุกคนได้เบิ่งก็เถืวว่าเป็นบรรยากาศที่งามเป็นภาพที่งามว่าใชมเก็บไว้เบิ่งไว้ให้ลูกให้ล้านหรือว่าไว้ให้ ทุกคนนั่นแหละที่ว่าอยู่แถวเขตนี่หรือว่าอยู่แถวว่าเขตอื่นนอกประเทศอื่นที่ว่าจะเห็นชีวิตแบบธรรมชาติแบบนี้นะต่อไปมันจะบ่มีแบบนี้แล้วทุกคนเดาอยู่สําหรับสะพานม้ไผ่อยู่แก่งอลลองหือว่าสิบ่มีแล้วใชสิหะเพิ่นว่าบ่มีเนาะปี2 0 2 7ที่ว่าบ่มีปี2 0 2 6นี่มีปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะทุกคน เป็นภาพงามเนี่ยทุกคนได้ใส่บินโดนเนี่ยก็สิงามเลยจุดนี้เป็นจุดที่ว่าเป็นหน้าแก้งนะทุกคนป้าก็สิมาเต็มอยู่วางนี่เลยโอ้อยนี้หน้าแห้งอะไรเลยเลยสุดยอดเลยน,นี่จะเสียงหน้าแบบปุ๊บจาตัดเอง สวยบำบัดผ่อนคลายนะทุกคนพช่ป่ะการลังกิดเครียดเนาะเก็บกับเบียกกับงานมาเล่นมาเที่ยวนี่ค่ะบคือว่าได้ผ่อนคลายเลยทุกคนไดสะพานไม้ไผ่นี่แข้งแห้งดีแต่ทุกคนอย่างนี่บมี่อันโยบเ,เลยอย่างแบบสบายสบายไปเลย บรรยากาศสุดๆเลยทุกคนบรรยากาศให่ว่าสุดยอดเลยเนี่ยเป็นเป็นโงนหินหลือปหินมันบ่มีป้าอยู่วะเนาะทุกคนยาวขังยาวแหน่เลยทุกคนเลยอันนี้คือบ้าน แกงอลองบ้านแกงอลองก็จะอยู่นี่แหละบ้านอลองบ้านแก่งอาลองบ้านอล้องอันนี้เป็นแก่งอล้องอันนั้นเป็นบ้านอล้องโอ้ยอยู่แถวแวอ่าหินนะทุกคนอยู่เขตนี่ยนะ่วนทำบ้านเห็ดอยู่เห็ดกินหรือว่ากินเขาป่ายังไงได้ได้จ้ะอยู่แถวเขตนี่นะ นี่นะนี่ทุกคนอยู่แถวเขตนี่นะเขามานั่งปูสาปปูยังเออนั่งกินเขา่ากินยังลิ่นกันนะนะนั่งเล่นนั่งยังกันทะนะโอ้คือจะขักได้ทุกคนนี่นะนี่พอเขาสามารถมาตั้งตตกตั้งเตายัางนั่งกินแบบเป็นล่นยำดดนะเน,านื้แรงนะยำบะแดดนะมานั่งสิวๆเนี่ยขักเซยได้เนี่ยนะทุกคน แต่ว่าให้ให้ขักสุดกับ่นแหละคอยจะมักมุมนั่นแหละทุกคนพุ่นมุมขาวๆเราเป็นพลันหินขาวๆแต่ว่าใครซูมจะเบิ่งละกันมุมนี่ามุมหนั้นคือจะขัดลายทุกคนแต่ว่ามุมนี่ก็เป็นมุมที่ข่าวอยู่พูอกันพอไมีบอลเล่นบอลยังลายบอ,อยลเน,นี่ยทุกคนเอามันนะครับสมัติมาหนังเล่นหนังยังแค่ไหนอยู่ข่าวเมื่อไหร่ก็กได้นะนี่อยู่บอลถุนมาเนะี่ยเราใช้ถุนมา มาสักเขื่องบ่โอ้ยทงชายเขตนะั้นเพิ่นเพิ่นสีไสเป็นบ่อนสักเขื่องสักคลองนะทุกคนลงมาหาสักเขื่องนสักผาสักแพ่นะนี่อยู่แถวเขตเดิมจะเป็นน้ำไหลเนาะเขาจะสักอะไรกัดน้ำไหลลงไปพูดเลยนะตากเขื่องตากคลองอยู่แถวๆนี่เลิกก็ได้ดนะี่น,นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านทุกคอนอยู่แถวเขตนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่เด้เดี๋ยวเขามีน้ำไหลอยู่ทั้งปีแบบนี้มีอาหารอะไรให้กินนะใช่ไหม สำหรับคนณผิวด,ด้วยีดุนะหาอยู่หากินมันคนดุคนมันหาอยู่หากินกจคือสิบวถุบวเนี่ยลำบากพอได้ดอกทุกคนเลยเออเดี๋ยนี่เพิ่นก็มีอันนั้นเลยถูกคนนี่มีอันนั้นลงไปมีอันนั้นขัวลงไปได,ได้ทุกคนนี่นี่เ่าสลัดลงมาลงมาได้ได้คนขัวคนนีนนเออ้เป็นเห็ดแหย่คักแน่เราได้ไหมอโอ้พอได้มาสัมผัสทั้ง ด้านลุ่มแ้บนี่นีทุกคนเห็นปะโค้งสางคนนะ่ะใส่ใหม่แบบมหาศาลเลยทุกคนตัเบิ่งดูสุดๆไปเลยโอ้อันนี้คือทางด้านลุ่มคนนะครับลงมาสัมผัสกับน้ำแบบใสเย็นเย็นแบบนี้เลยนี่ เราสามารถมันนั่งแบบดื่มดำกับธรรมชาติเนี่ได้อยู่ที่แก่งอลองเมืองนองแขวงนนสวรรคเขตทุกคนตแนดงกระชิเป,ป็นหมู่บ้านบ้านเพื่อนะทุกคนบ้านอลองาล์ะนะนี่เดี๋ยวเชา่อว่ได้ขึ้นไปถ่ายบ้านเพื่อนทุกคนเพราะว่า เอาสิกลับออกไปเนาะไว้โอกาสหนาจ,จะชิมมาถ่ายรีวิวหมู่บ้านของเพิ่นนเฮเบิง่งนะแต่ว่าอันนี้เขามาถ่ายสะพานไม้ไผ่ไววไปที่ระลึกหรือว,ว่าไว้เบิง่งนะทุกคนอันนี้คือสะพานไม้ไผ่แก่งอลองเมืองนองแขวงสวรรคเขตทุกคนสุดยอดที่นี่แก่งอะลอง ันนี้คือทางด้านหลุมขัวนะทุกคนนี่โอ้โหทุกตัวคนผนใส่ใหม่รับไปเลยใส่ไม้ใส่เสานะผลซักไปตามโหนหินแบบนี้เลยนะซักไปตามโหนหินแบบนี้เลยนี่นี่ทุกคน่ลเอาสอดสอดสอดไปตามโหนหินแบบนี้เลยเป็นเห็ดเนี่ยว่าสุดยอดเลยนะไอเดียแทนประชาชนเขตบ้านอันนี้นะ หรือว่าหับน้ำนักได้สบายเมึงดูพพอไมมทีทีทีท,ท,ทีทีเลยพว่ใส่ไม่ย่างมาหาศาลเลยเนี่ยนะแต่ว่ามันเป็นไม้น้อยนะบรดษ้ไไม่ใหญ่โอ้โห,โหสุดๆเลยทุกคนวันหลังดื่มดำก็ธรรมาศาสตร์ได้เลยทุน ตัวนี้แต่เสียงน้ำเสต่าต่าตัตัดตัดตัดูกระกรัดหูสุดยอดสุดยอดอัีนี้คือได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแท่ๆหนะเลยทุกคนบรรยากาศที่หาไทยก็ได้ ันฮรอมันอยู่ในแกงเลยอาลอมยู่ในแก้งุดยอดุดยอดเุดุดเลยทุกนเยอันฮามาอยู่ในแก, <c oughs> ก,ก,ลกน yeah. อลองฮาโลมนอยู่ใน งวนหินอยู่ในแก้งเลยนะโอ้โหสุดๆไปเลยบรรยากาศโคตรดีเลยถ้าผมได้ไปได้มานะเร่องวัดเหี่ยวกับบาไดนะ้เด้อยทำห้องว่ามวนแน่นอนมวนยังมวนกับธรรมชาตินี่แหละนี่ยมวนกับธรรมชาติแบบดื่มดำกับธรรมชาติ์นนะทุกคนโอ้โหสุดๆเลยเนี่ เหมือนราทุกคนไปเบิงอ่ะนะนี่เห็นบโ่โอ้ก็จะมาดังพื้นดังไฟเห็นบอ่อก็จะมาดังไฟดังอย่างอยู่นี่นะะเห็ุอยู่ครัวกินเวลาทำมาตึกปลาได้นี่นะอ้ออยู่ในน้ำแห้งอ่ะทุกคนเนี่ยอปลาหน้าที่จะมาทางนี้ทุกคนปลาใหญ่อาจจะอาจจะมาอยู่แถวเขตนี่แถวโหน่งฮีนี่นะโอซูิมะ มาดักปลามาอย่างอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละทุกคนพอเห็นกองฟืนกองไฟอยู่เพื่อนนะสงสัยเพื่อนสิมาดักปลาอยู่แถวบริเวณนี้นต่อสุดยอดเลยแก่งอลองสุดยอดสุดยอดลายปลาทุกคนนะสำหรับวิดีโอนี้บ่าวพรนอนอยู่หน้าหรือว่ามิสเตอร์พรนอนอยู่หน้าเนาะทางซองมิสเตอร์พรนอนอยู่หน้าก็จะได้จบคลิป เพื่านทุกคนด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปไเพื่อเป็นความทรงจำว่าในข้างหนึ่งเคยมีครัวไม้ไผ่ที่ว่ายาวที่สุดอยู่ในสปบ,าบาลาวก็คือครัวไม้ไผ่แก่งอลองหรือว่าทัพานไม้ไผ่แก่งอลองที่นี่เมืองนองแวงสวรรเขตสำหรับวิดีโอนี้บ๊ายบายทุกคนสบายดีค่อยทุกคนมาบ่งคลิปวิดีโอนี้สชคดี สุข,ขุมสุขคนก็แล้วกันเด้อบายบายทุกคน